สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับกลับมาพบกับผมนะครับบนช่อง YouTube ครับช่อง FaithThaiStory นะครับช่วงนี้เป็นช่วงแอดมินเล่าเรื่องวันนี้ผมจะนำเรื่องราวเกี่ยวกับบุญกรรมที่ทำร่วมกันมานะครับหรือที่เรียกว่าบุพเพกตปุญญาตานะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับบุญกรรมที่ทำร่วมกันมาหรือบุคคลที่ประพบกันในชาติปัจจุบันเนี่ยนะครับบางครั้งนะถ้าเกิดพูดของเรื่องทางโลกเนี่ยเช่นเราพบเจอเพื่อนบางคนแล้วก็รู้สึกถูกชะตากันนะครับเข้ากันได้ดีส่วนเพื่อนอีกบางคนหรือบางกลุ่มเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะไม่ค่อยถูกชะตากันหรือไม่ค่อยเข้าใจกันนะครับหรือ บางครั้งนะครับเราพบเจอเนื้อคู่นะครับก็นะก็เป็นเรื่องราวของบุญกรรมที่ทำร่วมกันมาในอดีตชาตินั่นเองนะครับหรือถ้าเกิดว่าการงานชีวิตของเราเนี่ยการทำงานเรามีลูกน้องใช่ไหมครับลูกน้องบางกลุ่มเนี่ยเอ๊ะเข้าใจเรานะครับทำตามคำสั่งของเราแต่ลูกน้องบางกลุ่มนะครับก็ขัดคำสั่งเราไม่ค่อยทำตามคำสั่งเรามันก็มีนะครับเรื่องราวแบบนี้ ก็เป็นเรื่องราวของการทำบุญร่วมกันมานะครับผมเลยไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะครับซึ่งก็ น่าจะได้เรื่องราวที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องราวของหลวงปู่เจี๊ยะจุนโทนะครับเมื่อครั้งพรรษาที่ สี่สิบสามถึงสี่สิบเจ็ด นะครับเมื่อราวพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ถึงพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับ หลวงปู่เจี๊ยะจุนโทเนี่ยท่านได้เดินทางมาจำพรรษาอยู่ที่วัดอโศการามครับจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งเป็นวัดที่ท่านพ่อลีเนี่ยได้ดำริสร้างขึ้นนั่นเองนะครับ หลวงปู่เจี๊ยะเนี่ยได้เดินทางมาที่นี่ก็จากการนิมนต์ของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนนะครับเพื่อให้มาทำการสอนธรรมะนะครับแล้วก็การปฏิบัติธรรมต่างๆหลวงปู่เจี๊ยะเนี่ยเป็นพระอุปถากหลวงปู่มั่นนะครับเป็นศิษย์ของหลวงปู่มั่น ที่หลวงปู่มั่นเนี่ย ได้กล่าวว่าเป็นผ้าคีริ้วห่อทองนะครับ และหลวงตามหาบัวก็กล่าวเช่นกันนะครับว่าเป็นผ้าคีริ้วห่อทองเช่นกันก็คือว่าเป็นพระที่ เนื้อในเป็นทองคำนะครับก็คือสามารถรู้เรื่องราวธรรมนั่นเองนะครับ การสอนของหลวงปู่เจี๊ยะเนี่ยท่านก็มีความตั้งใจเป็นอย่างมากนะครับในการสอนพระเณรนะครับในวัดอโศการาม แต่ก็เพราะบุญวาสนาต่างๆของท่านเนี่ยอาจจะด้วย การที่ ไม่เคยทำบุญร่วมกันมากับคณะลูกศิษย์นะครับที่วัดอโศการามเนี่ย ก็เป็นเหตุให้การสอนเนี่ยไม่ถูกจริตกับ พระเณรในวัดสักเท่าไหร่นักนะครับก็ หลวงปู่เจี๊ยะท่านก็เลย ต้องจำยอมตรงนั้นนะครับก็ถือว่า ให้เป็นดังคำที่ว่าอัตตาหิอัตโนนาโถนั่นเองนะครับคือตนเป็นที่พึ่งแห่งตนแล้วกันนะครับเพราะว่าหลวงปู่เจี๊ยะท่านก็รู้แล้วว่าบุญกรรมเนี่ยอาจจะไม่ทำร่วมกันมาในอดีตชาตินั่นเอง เรื่องราวของ บุพเพกตะบุญญาตานี้นะครับก็ได้ปรากฏในพระไตรปิฎกเช่นกันนะครับแม้แต่พระพุทธเจ้าเองท่านก็ได้พบเจอกับเหตุการณ์นี้นะครับเรื่องราวนี้เกิดเมื่อครั้งหนึ่งนะครับพระพุทธองค์เนี่ยก็เสด็จไปยังเมืองสาวัตถีครับ พระพุทธองค์ก็เสด็จผ่านไปยังหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ตอนนั้นมีผู้คนอย่างมากมายนะครับคลาคล่ำเต็มไปหมดเลยเดินสวนไปสวนมาสวนไปสวนมา ไม่มีอาการที่จะแสดงกริยานะครับว่าจะเคารพในพระพุทธองค์เลย มีแต่กริยาอาการกระด้างกระเดื่องนะครับพระอานนท์เนี่ยซึ่งเป็นพระอุปถากที่ติดตาม พระพุทธเจ้ามาเห็นเข้าดังนั้นก็เลยขอกราบทูลนะครับพระพุทธองค์ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญทำไมชนเหล่านี้ถึงไม่แสดงอาการเคารพในพระพุทธองค์ซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าเลย นะครับพระพุทธองค์ก็ตรัสว่าอานนท์เอ๋ยชนเหล่านี้ในชาติปางก่อนเขากับเราไม่เคยได้สร้างบุญทำความดีร่วมกันกับเรามาอานนท์เรารอคอยพระมหากัสสปะมาก่อนเมื่อพระมหากัสสปะมาแล้วเธอจะประจักษ์ใจเอง พระพุทธองค์กับพระอานนท์ผู้เป็นพระอุปถากก็นั่งรอนะครับประทับจนกระทั่งพระมหากัสสปะเนี่ยเดินทางมาถึง เมื่อพระมหากัสสปะเดินทางมาถึง ชนที่เดินกันควักไขว่เหล่านั้นนะครับเมื่อเห็นพระมหากัสสปะเดินมา ก็พากันเข้ามาแสดงความเคารพนอบน้อมคารวะต้อนรับเป็นอย่างดีเลย เมื่อชนเหล่านั้นเข้ามาพระมหากัสสปะก็ได้ประกาศว่า อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายนี่คือพระพุทธองค์พระพุทธเจ้าผู้เป็นอาจารย์ของเรา ท่านทั้งหลายจงนอบนอบน้อมพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุดเป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ชนเหล่านั้นนะครับเมื่อได้ยินดังนั้นแล้วก็ทำการแสดงความเคารพต่อพระพุทธเจ้าและฟังธรรมของพระพุทธเจ้าจนบรรลุมรรคผลเมื่อเมื่อพระพุทธองค์นะครับได้ทรงแสดงธรรมเสร็จก็ตรัสกับพระอานนท์ว่าอานนท์ชนเหล่านี้ในชาติปางก่อนเขาเคยเป็นศิษย์พระมหากัสสปะแต่ชนเหล่านี้ไม่เคยเป็นศิษย์เราเมื่อเห็นพระมหากัสสปะมาเขาจึงพากันแสดงความเคารพแต่เมื่อเห็นเรา เขาก็พากันนิ่งเฉยดูดาย กัสสปะเป็นบัณฑิตย่อมแนะนำทางไปสู่สวรรค์พรหมโลกและพระนิพพานแต่ถ้าชนเหล่านี้ได้คบกับอาจารย์และร่วมทำบุญกับคนที่เป็นมิจฉาทิฏฐิอาจารย์ของเขาเหล่านั้นย่อมนำพาไปสู่อบายทุคติวินิบาตนรกอันเป็นภพภูมิที่ต่ำนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวธรรมะเล็กๆน้อยๆนะครับของ การทำบุญร่วมกันมานั่นเองนะครับบางครั้งเราอาจจะไม่ถูกจริตใครเนี่ยก็ขอให้เข้าใจตรงนี้นะครับก็อย่าไป รู้สึกไม่สบายใจนะครับในการดำเนินชีวิตในปัจจุบันบางครั้งลูกน้องกลุ่มนี้อาจจะไม่พอใจเรา ลูกน้องกลุ่มนี้พอใจเราก็ทำตามคำสั่งเราอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของบุญกรรมนั่นเองเราก็ค่องก็ต้องค่อยๆปฏิบัตินะครับแล้วก็เอาความดีชนะไปนะครับหวังว่าคงจะมีประโยชน์ต่อทุกๆท่านนะครับโอกาสหน้าผมก็จะนำเรื่องราวต่างๆมาเล่าให้ท่านได้ฟังใหม่นะครับถ้าเกิดท่านชอบก็สามารถกดติดตามได้บนช่อง YouTube ช่องนี้นะครับช่อง FaithThaiStory นะครับแล้วก็มีเพจ Facebook ด้วยนะครับที่เพจภารกิจเที่ยววัด โอกาสหน้ากลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ